สบายดีพี่น้องที่คลุกวันนี้ไลฟ์สไตล์อีสปอร์ชแนลจะพาพี่น้องไปบึงโครงการก่อสร้างทางด่วนจากนกครหลวงเวียงจันทน์ถึงนครปัตเสนีแขวง,งจันปะศัตด์ภาคต้ของสโซโโปโปะลาว โครงการก่อสร้างทางด่วนเวียงจันทน์ปักเซถือเป็นอีกโครงการหนึ่งที่ติดพันกับโครงการทางด่วนเวียงจันทร์ฮานอยซึ่งคาดว่าจะเชื่อมต่อกันที่ขอบเขตบ,บริเวณเมือง,มองป,กงงปักสันแขวงบุรีคำซสยู่นครนปักเซแขวงจำปัสัดศูนย์กลางเขตเศรษฐกิจแางภาคใต้ของโสโปปลาว่ันกันลงศึกษาสำรวจความเป็นไปด้และลงนาม m อ u ยู เห็นว่ารัฐบาลได้สนับสนุนส่งเสริมให้ซีบริษัทภายในและต่างประเทศเป็นผู้ได้รับการคัดเลือกในการลงทุนออกแบบและประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมภายหลังที่มีความสัจเจนแล้วคาดว่าจะได้รับการจัดตั้งปฏิบัติในอนาคตอันไกลนี้เมื่อวันที่13สฤษภาคมปี2018พุทธศักราช2561ที่ผ่านมาสำนักข่าวสารเวียงจันทรมได้เปิดเผยว่า โครงการก่อสร้างทางวด่วนเวียงจันทร์ปากเซรรวมมีระยะทางทั้งหมดจากนครหลวงเวียงจันทร์ถึงเมืองปากเซรแขวงจันปะสัตประมาณ5 5กิโลเมตรเส้นทางมีความกว้าง3เมตรม,ม,ม,มีซีเลนไปกับเบื้องละ2ซอ,องจราจรแต่ละเลนกว้างละ3.5เมตรเป็นทางระดมมาตรฐานสํนหนึงของภูมิภาคอาเซียนนอกจากจะเป็นการสร้างพาพลดใหม่ที่ดีให้แก่สปปลาวแล้วในอนาคตแม่ไม่จุดประสงค์เพื่อขยายสู่แขวงเซกองแขวงอัตตือเสื่อมสู่ประเทศกัมพูชาและสสเวียดนามอีกด้วย ผ่านการเปิดประมูลการลงทุนโครงสร้างของกระทรวงแผนการและการลงทุนสโปโปลาาเมื่อปี2017พุทธศักราช2 5 6 0ที่ผ่านมาที่มีหลายบริษัทจากภายในและต่างประเทศสนใจเข้ามาลงทุนในรูแปแบบ BOT โดยได้เห็นว่ามีซ่บริษัทได้เป็นผู้นำนาในการศึกษาลงทุนพัฒนาได้แก่บริษัทชาแนยูนันซันนีโรนบีดโซโปจีนขับส่วนจากเมืองปักสรัยแขวงบริครมใสหาเมือง,อ,งองคาแขกแขวนขามวลด้วยความยาว1 6 4กิโลเมตร กุมบริษัทดวงเจริญพัฒนาจำกัดฮับสวงจังเมืองท่าแขกแขวงขม,มวนถึงสวรรณเขตแยกทางเลขเก่าด้วยระยะทาง1 1 7กิโลเมตรบริษัทภูศีก่อสร้สสางและพัฒนามหาสนฮับส้วงแต่สวรรณเขตแยกทางเลข45ถึงแขวงสารวันด้วยระยะทาง1 2 8กิโลเมตรและบริษัทเสนาโลดแอนบีดคาเปรชันส,นสโปรจินฮับสวงแต่แขวนสารวันถึงคนครปักใานแขวงจำปรสศักด้วยระยะทาง82กิโลเมตร โครงการก่อสร้างทางด่นวนเวิงจั์ปักเซแม่นถือว่าสดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาิลาวส่วนใหญ่จะคู่ขนานทางเลิสิบสามไตจะใช้ความไหวในการเดินทางประมาณ80ดิหาหนึ่งร้ยสาวกิโลเมตรต่อสั่วโหงหากเมื่อใดโครงการดังกล่าวนี้สร้างสำเร็จแน่นอนว่าจะสามารถลดพรนความไม่อดในการสัญจรและประหยัดเวลาในการเดินทางจากนครหลงวงเวยงจั์ถึงนครปักเซ่จกปกติใช้เวลาประมาณสิบสั่วโมงจะลดเหลือเพียงหชสั่วโมงเท่านั้นซึ่งสร้างความวงไหวสะดวกสบายในการ เดินทางไปมาหาสู่กันและส่งผลดีมีประสิทธิภาพต่อการดำเนินกิจการของนักธุรกิจและพ่อค้าเสาขายอีกด้วย